ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะก็มีความคืบหน้าเรื่องของคดีค่ะเมื่ออส.คนที่ลงมือก่อเหตุนะคะได้เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนโรงพักควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วค่ะแต่ยังคงให้การปฏิเสธและก็ยื่นหลักฐานเป็นโฉนดที่ดินมูลค่า 500,000 บาทประกันตัวออกไป ความคืบหน้าในคดีอส.อภิเชษฐ์แก้วนวลอายุ 31 ปีค่ะซึ่งก่อเหตุใช้ปืนอากายิงใส่นางสาวจิรพันธ์แก้วชนิดซึ่งเป็นแฟนสาวที่คบหากันก่อนหน้านี้เสียชีวิตซึ่งสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องชู้สาวนะคะหลังจากคบหากันมานานกว่า 4 ปีก็มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้งจนกระทั่งถึงขั้นใช้อาวุธปืนยิงกันจนเสียชีวิตล่าสุดช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอจะนะได้พาอส.อภิเชษฐ์มามอบตัวพร้อมด้วยอาวุธปืนอากาและแมกกาซีนซึ่งใช้ในการก่อเหตุซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำพร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาให้ทราบแต่อส.อภิเชษฐ์ยังคงให้การปฏิเสธพร้อมกับใช้หลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดินมูลค่า 500,000 บาทยื่นขอประกันตัวออกไปซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็อนุญาตให้ประกันตัวนะคะเนื่องจากว่าผู้ต้องหายอมเข้ามอบตัวแต่โดยดีและหลังจากนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อสู้คดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ